ปู่ไพวงษ์ใจอ่อนรับสาวแมทภีรนีย์เป็นว่าที่สะใภ้โผล่เคลื่อนไหวกลางไอจีค่ะ เป็นอีกหนึ่งสาวที่แฮปปี้กับชีวิตในช่วงนี้เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักและหน้าที่การงาน ดูเหมือนหลาย ๆ อย่างนั้นจะลงตัวไปหมดแล้วล่ะค่ะสำหรับหนึ่งนางเอกในแก๊งเฟอร์บี้อย่างสาวแมทภีรนีย์คงไทยหวานใจของนักธุรกิจหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์และสำหรับสาวแมทเองนั้น ไม่ว่าเธอจะอยู่ในชุดไหน ลุคไหน เธอก็ดูสวยปังไปหมดเลยล่ะค่ะเรื่องในเรื่องของหัวใจของเธอตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะ in love แบบสุดๆเลย เพราะว่าเพิ่งไปเที่ยวกันทริปหวานกับหนุ่มสงกรานต์มาก่อน ก็มีข่าวออกมาต่างๆ นานาเลยค่ะว่าคุณปู่ไพวงษ์คุณพ่อของสงกรานต์เขาดูจะไม่ค่อยปลื้มสาวแมทสักเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละค่ะ เพราะนั้นมันคืออดีตไปแล้ว เพราะว่าล่าสุดนี้ปู่ไพวงษ์ก็ยอมใจอ่อน follow อินสตาแกรมของสาวแมทแล้วล่ะค่ะ